เลือกสีนี้ ใช้ใจดมมันเลยออกมาจาก inner
ใช้ใจดม เติ้ลธนพลใช้สีม่วง
เออ ต้นธนพลใช้สีม่วง
สีม่วง
เอาละ เรามาฟังเฉลย ฟังเฉลยกันเลยดีกว่า
ครับผม
มีใครจะเปลี่ยนไหมคะ
มีใครจะเปลี่ยนไหม
เราให้โอกาสไหม
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนเลย
เราให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง ผู้ชนะอาจจะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนก็ได้
อ่า
เออ ให้โอกาสเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนไหมคะ นับหนึ่งสองเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไหม แน่ใจ ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยน สีฟ้าเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน โอเค
อ่ะ
และเราให้คุณเติ้ลธนพลเฉลยนั่นก็คือ
สีชมพูครับ
สีชมพู ไม่มีใครตอบถูกเลยอ่ะ
ผมพยายามกระซิบบอกเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
โอ้ เขาบอกว่าสีม่วงใกล้เคียงสุด
ก็ยังยืนยันว่าเป็นสีม่วงอยู่ครับ
อ่ะไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะค่ะเรามีของที่ระลึกนะคะมอบให้ทั้งสี่ท่านเลยได้คุณเติ้ลมอบนะคะเอาหนูนำ เชิญค่ะให้คุณเติ้ลมอบใช่ไหมคะ อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะคุณนามอบเลย ก็สำหรับสีชมพูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะหอมนานกว่า
จ๋า
ยี่สิบ วันเลยทีเดียว เออยี่สิบ วันยังแจ๋วนะคะเอาละค่ะไม่มีใครได้ชนะเลยอ่ะแต่ว่าชนะใจพี่เติ้ล
เขาบอกใกล้เคียง
เออใกล้เคียงใช่ไหมคะอ่ะให้โอกาส
สีม่วงให้สีชมพู
สีม่วงใกล้เคียงสีชมพูพยายามมากมันอยู่ใกล้กันด้วยให้โอกาสบนเวที สามคำบอกพี่เติ้ลเร็วโอกาสสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฉันจะไล่เธอลงหมดแล้วสี่คน อ่ะเร็วหนึ่งสองสามมีอะไรจะพูดคะ เอาไปดักทางนู้นก่อนอ่ะโอเคมีไล่พิธีกรด้วยอ่ะ น้องสีฟ้าคะอยากจะบอกอะไรพี่เติ้ลไหมสามคำ Love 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 โอ้ยน่ารักมากเลยลูกนะคะเอาไปจับมือพี่เติ้ลอย่างใกล้ชิดให้โอกาสจับมือโอกาสจับมือโอเค
Love โอ้โห
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่ะสามคำอยากจะบอกอะไรพี่เติ้ล
พี่เติ้ลหล่อ
พี่เติ้ลหล่อโอเค
โอเค
ได้ใจอยากจะจับมือไหมคะ อยากเอามาค่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> ผ่านไปเลย โอเคขอบคุณค่ะ เอาละค่ะสาวสวยสามคำบอกอะไรกับคุณเติ้ลคะ
รักหมดใจค่ะ
นี่ รักหมดใจให้เธอขอบคุณนะคะขอขอกอดเลยเหรอโอ้ โอ้ แรง <laughs> ขอบคุณค่ะสุดท้าย
สุดท้ายเบอร์เจ็ดนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
น่ากินจุง
ฮะ
อะ อะไรนะ
ฮะ ฮะ
มันได้ใจตรงนี้แหละ
น้อง น้องเป็นหนุ่มเกาหลีเหรอ ขอพี่ต้นงงกันเลยทีเดียวเมื่อกี้พูดว่า
น่ากินจุง
น่ากินจุง
น่ากินจุงไม่จังก็จังนะมาจุงจุงนี่เป็นศัพท์ของอะไรคะ
ตับเทรนใหม่
ศัพท์เทรนด์ใหม่อ่ะโอเค
เทรนใหม่
อยากจะจับมือพี่เต้นไหมคะ อยากกอดโอเค อ่ะอ่ะอะไรโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทุกทุกครั้งที่เจอ ทุกทุกครั้งที่ได้พบกัน อยากจะรู้อยากจะถามว่าเธอนั้นมองเห็นใคร เห็นผู้ร้ายคนหนึ่ง ทั้งใจร้ายและเจ้าอารมณ์ ถูกใช่ไหม จริงใช่ไหมทำไมเคยมองแง่ดี เธอเกิดเป็นหงส์ เขาคงไม่มองมาที่เรา เพียงคนเลื่อนลอยและต้อยต่ำ เธออยู่ที่สูงสูง โอ้ เกินกว่าใจจะคว้าเอา เขาคงไม่คิดจะผูกพัน เห็นผู้ร้ายคนหนึ่ง ทั้งใจร้ายและเจ้าอารมณ์ ถูกใช่ไหม จริงใช่ไหม ที่เธอมองกันเรื่อยมา เธอเกิดเป็นหงส์ เขาคงไม่มองมาที่เรา เพียงคนเลื่อนลอยและต้อยต่ำ เธออยู่ที่สูงสูง เกินกว่าใจจะคว้าเอา เขาคงไม่คิดจะผูกพัน ที่เจอ ทุกทุกครั้งที่ได้มองตา ถูกใช่ไหม จริงใช่ไหมฉันแอบจะความหวังดี ถูกใช่ไหม จริงใช่ไหมรู้สึกว่าเรารักกัน รู้สึกว่าเรารักกัน
ยังมีเพลงหนึ่ง ใครยังจำในหินได้บ้างครับ อ้าว ถ้าร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ อ่ะ สอนให้รู้หน่อยให้ตาสว่าง สอนให้คิดบ้างให้ฉันโกรธแค้นเธอ สอนให้รู้สึกว่าทุกข์ที่เจอ เพราะว่ารักเธอก็เลยเจ็บแบบนี้ ถึงจะรู้ ทั้งที่เห็นว่าเธอทำขนาดไหนฉันก็เกลียด เธอที่อยากแต่เธอแทบตายได้แต่เก็บมันข้างใน แล้วก็เจ็บใจตัวฉันเองที่ไม่โกรธเธอไม่ได้ถึงจะอย่างไรก็รักเธอได้แต่ถามกับตัวเองอยู่เสมอ ใจฉันเลิกรักเธอได้อย่างไร อ้าวดังๆรอบสุดท้ายแล้ว ทั้งที่น่าโกรธโกรธแค้นชิงชัง ทั้งที่ร้ายอยากถูกเธอทำช้ำใจ ทั้งที่รู้อยู่ที่รักเธอไป ฉันต้องเสียใจที่เธอไม่เลี้ยวแล ถึงจะรู้แต่ก็ทำไม่เป็น ทั้งที่เห็นว่าเธอทำขนาดไหนฉันก็เกลียดเธอไม่ลงทั้งที่อยากเกลียดเธอแทบตายได้แต่เก็บมันข้างใน และก็เจ็บใจตัวฉันเองที่มันโกรธเธอไม่ได้ถึงจะอย่างไรก็รักเธอได้แต่ถามกับตัวเองอยู่เสมอ เอ้า เยี่ยมมาก โอ้ โห ฉันเกลียดเธอไม่ลงทั้งที่อยากเกลียดเธอแทบตายได้แต่เก็บมันข้างใน แล้วก็เจ็บใจตัวฉันเองที่ไม่โกรธเธอไม่ได้ถึงจะอย่างไรก็รักเธอได้แต่ถามกับตัวเองอยู่เสมอ ได้อย่างไร จะให้ฉันรักเธอเลิกรักเธอได้อย่างไร